ครับนี่อันนี้เรื่องของการขายรถหรูแบบผิดกฎหมายครับปลอมทะเบียน
อืมค่ะ
มินิคูเปอร์เนี่ยขายอยู่ 250,000
โอ้
โอ้โห
ค่ะ แล้วมันถูกหรือแพง 250,000
ถูกฮะถูกครับถูกกว่าหลายเท่าเลยครับ
โอ้ค่ะ
ถ้าเป็นป้ายแดงก็เกือบ3 ล้าน3 ล้านนิดๆครับตำรวจภูธรภาค
โอ้แต่อันนี้250,000เอง
2 พร้อมกับตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วครับรวบนายหน้าขายรถหรูที่ปลอมทะเบียนแล้วก็ไปประกาศขายในโลกโซเชียล พลตำรวจตรีณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วครับบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยตรวจสอบกลุ่มซื้อขายรถหลุดจำนำทางสื่อโซเชียลผ่านทาง Facebook ที่ใช้ชื่อว่ารถหลุดจำนำหลักหมื่นครับแหมน่าเข้าไปดูไหมฮะ
โอ้หลักหมื่นเองอะค่ะ
ฮะ ก็เป็นลักษณะการประกาศขายรถแบบราคาผิดปกติครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สืบหาข่าวกระทั่งพบรถยนต์เก๋งมินิคูเปอร์ RHD คันนี้ฮะสีขาวคาดแดงหลังคาแดงติดหมายเลขทะเบียน1กไก่ชกเช3332 กรุงเทพมหานครวิ่งออกมาจากเขตเทศบาลอรัญประเทศกำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอโคกสูงเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นนะครับในจุดนี้แหละครับโดยที่มีนายธนทรกิจสมัยอายุ 39 ปีเป็นคนขับแล้วก็ไม่สามารถนำหลักฐานการครอบครองรถมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้สุดท้ายยอมรับสารภาพครับว่าซื้อรถยนต์คันนี้เนี่ยมาจากกลุ่มซื้อขายรถหลุดจำนำใน Facebook ที่ชื่อ รถหลุดจำนำหลักหมื่นโดยที่มีนายหน้า2คนครับติดต่อขายมาในราคา 290,000 บาทแล้วก็ให้แบ่งจ่ายเป็น2งวดนะครับส่วนการติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ป้ายแสดงภาษีปลอมเจ้าของกลุ่มไลน์นี่แหละ จะเป็นฝ่ายทำให้โดยคิดค่าทำ 2,500 บาท ส่วนรถเก๋งคันนี้ตัวเองจริงๆเนี่ยไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับจะนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง จากการตรวจสอบก็ทราบว่าคนขับนะครับนายธนทรเนี่ยเคยประกอบอาชีพขายครีมแล้วก็สินค้าออนไลน์ในตลาดโรงเกลือครับพอมาระยะหลังๆเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยหันมาเป็นนายหน้าขายรถหลุดจำนำแบบนี้ครับแล้วก็เริ่มเข้ามาคลุกคลีในวงการขายรถผิดกฎหมายกระทั่งปัจจุบันครับโดนจับได้ที่บริเวณด้านหน้าจุดเติมลมปั๊มใดปั๊มหนึ่งนี่นะ
อืมอันนี้แสดงว่ามันก็เป็นรถไม่มีเอกสารไม่มีเล่มรูปเล่มอะไรอย่างเงี้ยสิโอ้
ครับคือราคาเนี่ยคนก็รู้ละ
เหรอ
มันต้อง ผิดแน่ๆ
แต่บางทีมันถูกอะมันจูงใจไงโอ้นะ
ฮะ